สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ทัพบกคุมกำเนิด ค่ายคุม ‘เสื้อแดง ทหารม้าค่ายป๋า ถือเป็นการขยับแรกของกองทัพ ภายหลังการเลือกตั้ง ที่เกิดปรากฏการณ์ก้าวไกลเอฟเฟกต์ขึ้นมา สะท้อนแนวคิดแบบอนาคตใหม่กำลังแผ่ขยาย ในการต่อสู้ทางการเมืองในระดับโครงสร้างหนึ่งในเป้าที่พรรคก้าวไกลพุ่งมาก็คือกองทัพที่ต้องออกไปจากการเมือง ล่าสุดในการประชุมสภากลาโหมนำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีการชี้แจงแผนปฏิรูปกองทัพระยะ 4 ปี ช่วงปี 2566 ถึง 70 หนึ่งในแผนการปฏิรูปที่น่าสนใจก็คือการยุติแผนการเสริมสร้างกองพลทหารราบที่ 7 พลร.7 และกองพลทหารม้าที่ 3 พลม.3 ของกองทัพบก หากย้อนไปเมื่อสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเมื่อปี 2554 ซึ่งในขณะนั้นมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประยุทธ์เป็นผบ.ทบ.ในขณะนั้นโดยหน่วยพลร.7 ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นกองพลทหารราบเบาการให้เหตุผลตั้งหน่วยใหม่ในขณะนั้นก็เพื่อมาเสริมภารกิจชายแดนเพราะในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือมีเพียงพลร.4 หรือกองกำลังนเรศวรที่ดูแลแนวชายแดนและมีพลม.1 หรือกองกำลังผาเมืองที่ดูพื้นที่แนวชายแดน การตั้งพลร.7 ในขณะนั้นถูกมองว่าเพื่อมาดูแลพื้นที่เขตเมืองที่มีนามเรียกขานหน่วยว่ายอดทัพสยามระวังเมืองเพราะพื้นที่ภาคเหนือเป็นจังหวัดสีแดงที่เป็นพื้นที่ฐานเสียงพรรคเพื่อไทยอีกทั้งการตั้งหน่วยพลร.7 เกิดขึ้นในปี 2554 ซึ่งหลังเหตุการณ์เมษายนถึงพฤษภาคม 2552 ถึง 2553 ดังนั้นการยุติแผนขยายพลร.7 หนึ่งในเหตุผลคือเชิงการเมืองคือเป็นสถานการณ์ที่พลังคนเสื้อแดงเริ่มอ่อนกำลังลงไปมาแทนที่ด้วยพลังเสื้อส้มเห็นได้จากผลการเลือกตั้งปี 2566 ที่พรรคก้าวไกลเจาะภาคเหนือตีบ้านใหญ่เพื่อไทยแตกหลายพื้นที่แต่ส่วนเหตุผลทางการทหารก็มีรายงานว่าเพราะกำลังพลไม่เพียงพออีกทั้งหน่วยซ้ำซ้อนกับพลร.4ที่มีอยู่เดิม ในสภาวะที่กองทัพต้องลดงบประมาณลงรวมทั้งมีกำลังพลที่ถูกโอนไปอยู่หน่วยนอกทบ.รวมทั้งนโยบายการปรับลดกำลังทหารภายในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ด้วย สำหรับแผนในอนาคตจะมีการถอนพลร.7กลับไปอยู่ในพลร.4อีกครั้ง โดยกรมทหารราบที่7กองพันทหารปืนใหญ่ที่7กองพันทหารปืนใหญ่ที่17โอนกลับไปอยู่พลร.4เช่นเดิม ยกเว้นกรมทหารราบที่17จังหวัดพะเยาที่อาจคงไว้ ส่วนพลม.3ค่ายเปรมติณสูลานนท์จังหวัดขอนแก่นก็อยู่ในแผนยุติขยายหน่วยเช่นเดียวกันกับพลร.7ซึ่งทั้งพลร.7กับพลม.3เปรียบเป็นหน่วยเคียงคู่ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันเมื่อปี 2554 สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ในยุคนั้นบ้านสีเสาเทเวศเรืองอำนาจเป็นความตั้งใจของป๋าเปรมพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรี ที่เป็นป๋าของทหารม้าที่อยากให้มีทหารม้าเพิ่มที่ภาคอีสานเพราะ ทบ.มีทหารม้าเพียง2กำลังพลเท่านั้นคือพลม.1ที่ดูแลชายแดนภาคเหนือและพลม.2รอ.ที่ดูแลพื้นที่กทม.และจังหวัดสระบุรี ในยุคนั้นถูกมองว่าวางสมดุลทางอำนาจระหว่างขั้วบ้านป่ารอยต่อกับบ้านสี่เสาเทเวศ แต่สุดท้ายพลม.3ก็ไปซ้ำซ้อนกับกรมทหารม้าที่6ค่ายศรีพัชรินทร์ในจังหวัดขอนแก่น ดังนั้นเมื่อกองทัพมีแผนยุติการขยายพลร.7จึงลามมาถึงพลม.3ด้วยนั่นเอง อีกทั้งมีการมองว่าทหารม้ามีเพียง2กองพลนั้นเพียงพอแล้วรวมทั้งประเมินจากสถานการณ์สู้รบการเคลื่อนกำลังภูมิประเทศต่างๆโดยพื้นที่ในภาคอีสานมีกองพันทหารม้าที่6ม.1006ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นกองพันทหารม้าที่21ม.1021ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจังหวัดร้อยเอ็ด กองพันทหารม้าที่8ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาและกองพันทหารม้าที่14ค่ายเปรมติณสูลานนท์จังหวัดขอนแก่น ทั้งหมดนี้เป็นแผนลดขนาดกองทัพเพื่อลดงบประมาณตามแนวทางของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ทบ.
เพื่อนำงบส่วนนี้ไปพัฒนาส่วนอื่นแทนโดยเฉพาะหน่วยทหารราบเบาเพื่อปรับภารกิจใหม่เช่นการพัฒนาหน่วยสไตรเกอร์พลร.11 ศูนย์การบินทบ.ที่ต้องจัดหาอากาศยานทดแทนเช่นเฮลิคอปเตอร์การพัฒนาหน่วยรบพิเศษเป็นต้นตามรูปแบบภัยความมั่นคงที่เปลี่ยนไป ไม่นับรวมปรับหน่วยภายในทบ.ใหม่ หลังมีหน่วยถูกโอนออกนอกทบ.และหน่วยคุมกำลังเสริมที่กลายเป็นทหารคอแดง เป็นที่น่าสนใจว่าพลร.7 และพลม.3 เป็นหน่วยทหารคอเขียวทั้งคู่ด้วย ถือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจทั้งภายในกองทัพกับการเมืองระดับชาติตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ